สวัสดีค่ะ รอบนี้นะคะเลขวิ่งของหวยลาวนะคะ งวดวันที่ 21 ธันวาคมนะคะ ก็เป็นสูตรใหม่นะที่คำนวณขึ้นมานะคะ จากเลขที่ 3 หลักนะคะ ก็จะเป็นหลักหมื่น บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ ไม่มีบวกเลขคงที่นะคะสำหรับสูตรนี้ 7 งวดนะคะ ก็จะเริ่มคำนวณวันที่ 23 เป็นต้นมานะคะ 23 พฤศจิกายนไล่ลงมาจนถึงงวดวันที่ 17 ถ้าสูตรนี้เข้านะคะ ก็จะเป็นงวดที่ 8 นะคะ แล้วก็สูตรนี้สำหรับใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาดูอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา เพราะว่าเป็นสูตรที่คิดขึ้นมาใหม่นะคะ ยังไม่เคยลงมาก่อน แล้วก็เริ่มทดลองใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเอาไปวิ่งนะคะ ก็แนะนำเป็นวิ่ง 1,110 หน่วยเลยนะคะ เป็นเลขที่ไม่ได้ปักหลัก จากตัวเลขสูตรนะคะ จะไปอย่างเร็วๆ เพราะว่าตัวเลขมีแค่ 3 หลักเท่านั้นเอง เราเริ่มจากเลขหลักหมื่นนะคะ เป็นเลข 8 แล้วก็บวกด้วยหลัก 10 นะคะ เป็นเลข 7 หลักหน่วยนะคะ เป็น 4 8 บวก 7 มีค่าเท่ากับ 15 5 บวกกับ 4 นะคะ ได้เท่ากับ 9 ผลของงวดวันที่ 26 09 11 นะคะ เราได้เลข 9 รอบนี้เข้าที่หลักร้อย งวดต่อไปหลักหมื่นนะคะ เป็นเลข 1 หลัก 10 นะคะ เป็นเลข 1 หลักหน่วยก็เป็นเลข 1 นะคะ ทีนี้เราก็เอาตัวเลขทั้ง 3 ตำแหน่งเนี้ยบวกกันได้เลย 1 บวก 1 บวก 1 นะคะ ได้เท่ากับ 3 วันที่ 30 ตัวเลขที่ออกมาก็คือเลข 7603 นะคะ เลข 3 รอบนี้อยู่ที่หลักหน่วยนะ ก็จะมีหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะคะ 2 งวดแล้ว ต่อไปนะคะ หลักหมื่น งวดของวันที่ 30 นะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 9 หลัก 10 นะคะ เป็น 0 หลักหน่วยเป็นเลข 3 9 บวก 0 ได้ 9 9 บวก 3 ได้ 12 นะคะ วันที่ 13 นะคะ 7 8 2 3 เลข 2 ที่เราได้รอบนี้อยู่ที่หลัก 10 ได้หลักร้อย หลักหน่วย แล้วก็หลัก 10 นะคะ เดี๋ยวหาหลักพันมันต้องมีแน่ๆ งวดนี้นะคะ หลักหมื่นเป็น 4 หลัก 10 นะคะ เป็น 2 หลักหน่วยเป็นเลข 3 ค่ะ 4 บวก 2 ได้เท่ากับ 6 6 บวกกับ 3 ได้เท่ากับ 9 วันที่ 7 นะคะ 4 7 9 7 เลข 9 ที่เราได้นะคะรอบนี้อยู่ที่หลัก 10 ต่อไปนะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 8 หลัก 10 เป็นเลข 9 หลักหน่วยนะคะเป็นเลข 7 8 บวก 9 ได้เท่ากับ 17 7 บวก 7 ได้ 14 ตัวเลขที่เห็นนะคะในรอบนี้ได้เป็นเลข 4 แล้วก็วันที่ 10 ผลที่ออกมารอบนี้เนี่ยมันมีเลข 4 หมดเลยนะคะ ยกเว้นเลขหลัก 10 นะ เป็น 4 4 6 4 นะคะ รอบนี้นะถือว่าเข้าทั้ง 3 ตำแหน่งนะ เพราะว่าเลข3 3 ตำแหน่งเลยนะคะ พัน ร้อย แล้วก็หน่วย งวดของวันที่ 10 นะคะ หลักหมื่นเป็นเลข 0 หลัก 10 เป็น 6 หลักหน่วยนะคะเป็น 4 6 บวก 4 ได้ 10 นะคะ เราใส่ 0 วันที่ 14 8 0 5 6 ตำแหน่ง 0 นะคะ อยู่ที่หลักร้อย งวดนี้หลักหมื่นนะคะเป็น 6 หลัก 10 เป็น 5 หน่วยนะคะเป็น 6 6 บวก 5 ได้เท่ากับ 11 บวกกับ 6 ได้เท่ากับ 17 วันที่ 17 นะคะ ตัวเลขที่ออกมาก็คือ 2997 นะ เลขนี้อยู่ที่หลักหน่วย ต่อไปนะคะ หลักหมื่นคือเลข 8 หลัก 10 นะคะเป็น 9 หน่วยนะคะเป็นเลข 7 8 บวก 9 ได้เท่ากับ 17 7 บวก 7 ได้ 14 ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าจะให้ดูย้อนหลังจริงๆ สูตรนี้เจอหลักพันแค่ตำแหน่งเดียวเองนะคะ รอบเดียว เพราะว่าตั้งแต่เริ่มคำนวณก็ได้หลักร้อย หลัก 10 หลักร้อย หลักหน่วย หลัก 10 หลัก 10 นะคะ มีงวดนี้ที่เป็นเลข 4 ทั้ง 3 ตำแหน่งมันก็เลยมีเลขหลักพันโผล่ขึ้นมา แล้วก็ต่อไปนะคะเป็นหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ถ้าจะให้เน้นนะคะก็จะมาได้ก็เป็น110หน่วยนะคะ หลักพันเนี่ยน้อยมากนะคะ เจอแค่ครั้งเดียวนะ ก็ได้เลขวิ่งสำหรับงวดนี้แล้วนะคะ 7 งวดย้อนหลังค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ